สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริธรแสนเสนา นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู ห้อง ห้า คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏนครสวรรค์ ได้รับมอบหมายจาก ดอกเตอร์อุบลนภาอินพลอย ให้มานำเสนอสื่อการสอนในรายวิชาเอกของตนเองค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับสื่อการสอนในเรื่องของไม้บรรทัดฝึกอ่านคำโฟนิกส์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ จะมีบัตรคำศัพท์นะคะ ส่วนแรกจะเป็นพยัญชนะค่ะ และ ส่วนที่สองจะเป็นสระค่ะ คือกรรไกรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ ขั้นแรกเราก็จะปริ้นกระดาษออกมาก่อนค่ะ กระดาษที่ดิฉันใช้จะใช้กระดาษโฟโต้นะคะ เพื่อให้ภาพมันเงาและสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะมีสองส่วนค่ะ ที่เตรียมไว้ก็จะมีส่วนของพยัญชนะค่ะ แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของสระค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นแรกค่ะ เราจะเริ่มตัดกระดาษกันก่อนค่ะ ตัดส่วนไหนก่อนก็ได้นะคะ ดิฉันจะเริ่มตัดจากส่วนของพยัญชนะก่อนค่ะ เราก็ตัดกระดาษตามรูปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกระดาษกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ เมื่อเราตัดสระออกมาตามรูปที่เราปริ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตัดเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ ก็คือตรงที่เป็นกรอบสีขาวค่ะ เราจะตัดตามรอยเส้นสีดำค่ะ ทั้งด้านบนและด้านล่าง แต่ด้านข้างเราจะไม่ตัดนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถสอดไม้บรรทัดพยัญชนะอันนี้ลงไปข้างล่างได้ และเราก็จะสามารถเลื่อนได้ตามอักษรที่เราต้องการให้นักเรียนอ่านค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับการตัดจะใช้คัตเตอร์หรือว่าใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ตามความสะดวกของคุณครูค่ะสำหรับดิฉันวันนี้ดิฉันขอใช้กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยค่ะโอเคค่ะ เมื่อเราตัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ด้านล่างและด้านบนค่ะ ค่ะ เมื่อเราตัดไม้บรรทัดที่เป็นพยัญชนะและสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำสองส่วนนี้มาประกอบเข้าด้วยกันเพื่อให้นักเรียนอ่านค่ะ โดยการที่เราจะนำส่วนของไม้บรรทัดค่ะ สอดจากด้านหลังนะคะ สอดด้านหลัง สอดจากด้านหลัง ช่วงบนก่อนนะคะ สอดจากด้านหลังข้างบนที่เราตัดเป็นช่องว่างไว้ค่ะ ลงมาข้างล่างค่ะ เมื่อลงมาข้างล่างเสร็จนะคะ เราก็จะสอดไม้บรรทัดที่เป็นพยัญชนะค่ะ เข้ามาด้านในค่ะ อ่า ทีเนี้ยเราก็จะสามารถเลื่อนตัวสระไปตามตัวอักษรที่เราต้องการได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็เลื่อนไป ถ้าเราอยากให้เด็กอ่านตัวไหน เราก็สามารถเลื่อนไปได้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับการทำสื่อการสอนไม้บรรทัดโฟนิกในวันนี้ค่ะ ก็จะได้ไม้บรรทัดโฟนิกออกมา รูปร่างหน้าตาสวยงามค่ะ และมีสีสันสดใส ประโยชน์ของไม้บรรทัดโฟนิกนะคะ จะช่วยเสริมสร้างทักษะทางด้านการอ่านของเด็กๆได้ค่ะ ในการที่ให้เด็กๆฝึกผสมคำและสระและอ่านตามรูปภาพตัวอักษรที่ครูได้เลื่อนลงไปค่ะ ให้นักเรียนได้ฝึกอ่านได้หลากหลายตัวและหลากหลายคำเลยนะคะ สามารถพัฒนาทักษะการทางด้านการอ่านของนักเรียนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แถมยังดึงดูดความสนใจของนักเรียนให้ตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าจะมีการ์ตูนและมีสีสันที่สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ